เสียดายว่าไม่มี ได้ว่าไม่มีนี่หรอก
สันธรรมกำลังจะจัดโครงการอุปสมบทหมู่ครั้งที่ 2 ในวันที่ 30 มิถุนายน 2567 นี้ โดยรับกุลบุตรเข้ามาในการบวชเป็นนักบวชอุปสมบทหมู่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ในวาระครบ 6 รอบ 72 พรรษา จึงเรียนเชิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาเป็นเจ้าภาพอุปสมบทหมู่ 1 รูป 4,999 บาท เจ้าภาพผ้าไตรจีวร 1 ผืน 999 บาท เจ้าภาพบาท 1 รูป 999 บาท และเป็นเจ้าภาพภัตตาหารสำหรับพระภิกษุที่อยู่ในโครงการวันละ 2,999 บาท หรือตามกำลังศรัทธาของท่านทั้งหลาย โดยการมาทำบุญที่วัด หรือโอนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย 2730317619 หรือจะสแกน QR Code แล้วร่วมบุญก็ได้ ขณะนี้ยังรับนักบวชเข้ามาในโครงการจนกระทั่งถึงวันที่ 25 มิถุนายน 2567 ที่จะถึงนี้ ขอบพระคุณครับญาติโยม